เลือกแบบไหนเฮลตี้สุด น้ำมันคาโนล่ากับน้ำมันงาดำสกัดเย็น
น้ำมันงาดำสกัดเย็นค่ะ เพราะว่าน้ำมันคาโนล่าเนี่ยเป็นไขมันดีก็จริง แต่ว่าผ่านกรรมวิธีสูง ก็อาจจะทำให้เกิดไขมันทรานส์แอบแฝงได้ ส่วนน้ำมันงาดำเนี่ยมีสารเซซามิน ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็บำรุงตับด้วย
ข้าวกล้องทั่วไปกับข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมากกว่าถึง 5 เท่าเลยนะคะ โดยเฉพาะสารตัวแอนโทไซยานิน
ขนมปังโฮลวีตกับขนมปังซาวโด
ขนมปัง sourdough ค่ะ เพราะว่าขนมปัง sourdough เนี่ยมีค่า GI ค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยต่ำกว่า แล้วก็ย่อยง่ายกว่าด้วย เพราะว่าเขาหมักจากจุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังดีต่อลำไส้ด้วย
น้ำส้มคั้นสดกับน้ำมะเขือเทศสด
น้ำมะเขือเทศสด เพราะว่าน้ำส้มคั้นสดเนี่ยมีวิตามินสูงก็จริงนะคะ วิตามินซีสูงมากเลย แต่ว่าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยก็สูงตามไปด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้กินทั้งผลเนี่ยก็จะไม่มีไฟเบอร์มาช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเลยทำให้น้ำตาลพุ่งได้ น้ำมะเขือเทศเนี่ยน้ำตาลต่ำกว่านะคะ มีไลโคปีนสูงก็จะช่วยต้านมะเร็งด้วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วย
นมข้าวโอ๊ตกับโอ๊ตมีล
Oatmeal ค่ะ เพราะว่านมข้าวโอ๊ตส่วนใหญ่เนี่ยชอบผสมน้ำมันพืชเข้ามาอย่างน้ำมันคาโนล่านะคะ บางยี่ห้ออาจจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้ แต่เขาเติมน้ำมันซะส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อความมันเพื่อความละมุนรสชาติของเขานะคะ แล้วก็ไฟเบอร์และโปรตีนก็น้อยกว่าด้วย เพราะว่าเขามีการกรองออกเอาแต่น้ำแต่ว่า oatmeal คือการใช้ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดเลยในการต้มนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบอร์สูงเลย มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนด้วยมีโปรตีนด้วย ก็ทำให้อิ่มท้องนานแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีกว่า
ขิงผงสำเร็จรูปกับขิงสด
ขิงสดต้มเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่าขิงผงสำเร็จรูปเนี่ยผ่านกระบวนการแปรรูปมา ก็อาจจะทำให้ตัวสารอาหารบางอย่างเนี่ยนะคะลดน้อยลงไปได้ แล้วก็บางยี่ห้ออาจจะใส่น้ำตาลเข้ามามีน้ำตาลสูงด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราชงสดใหม่เนี่ยก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นเลยนะคะ อย่างตัว gingerol เป็นตัวช่วยที่ดีในการต้านการอักเสบ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด
ซีเรียลธัญพืชกับเมล็ดเจียผลไม้สด
เมล็ดเจียผลไม้สดซีเรียลธัญพืชส่วนใหญ่เนี่ยแปรรูปมาแล้วก็จะมีการเติมน้ำตาลสูงด้วยแต่งกลิ่นแต่งรสชาติต่างๆด้วยนะคะ แต่ว่าเมล็ดเจียเนี่ยมีไฟเบอร์สูงนะคะทำให้อิ่มท้องได้นานกว่า บวกกับมี ALA ด้วยนะคะโอเมก้า 3 จากพืชนะคะ ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยลดการอักเสบนะคะ แล้วก็คุมน้ำตาลได้ดีกว่าด้วย
และน้ำตาลมะพร้าวกับหญ้าหวานล่ะคะ
หญ้าหวานค่ะ คือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยถึงจะมีค่า GI ต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไปก็จริง แต่ว่าหญ้าหวานเนี่ยไม่มีแคลอรี่เลยนะคะ ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะ ก็จะเหมาะมากกว่ากับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลแบบจริงจังเลย
น้ำมันสกัดเย็นทั่วไปกับน้ำมันสกัดเย็น V9
ก็ต้อง V9 ไหมของพี่เอง <laughs> น้ำมันสกัดเย็นทั่วไปเนี่ยอาจจะมี 1 ตัวหรือ 2 ตัวไม่รู้นะคะ แต่ V9 เนี่ยคือการรวมสารต้านอนุมูลอิสระ 9 ชนิดเลย เป็นการรวมน้ำมันสกัดเย็นอยู่ในนี้หมดเลย มีทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 9 มีวิตามิน E นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีในการเพิ่มกรดไขมันดีให้กับร่างกาย ลดไขมันเลวด้วย ต้านกับอนุมูลอิสระที่เข้ามาชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนะ ฉายาก็คือน้ำมันชะลอวัยนะคะ ชะลอความแก่นั่นเองก็ต้อง V9